ใช้ชีวิตบนรถทั้งวันนะคะ พอดีหนูออกจากรถไม่ได้ค่ะ
คือหอมแก้มผ้าแพรส่งนอน
สวัสดีค่ะเมจินะคะ ทุกคนคะช่วงนี้นะคะ เมย์เบื่อมากๆเลย วันนี้เราก็เลยจะมาทำ challenge ใช้ชีวิตบนรถทั้งวันนะคะ ซึ่งจริงๆ challenge เนี้ยเมย์เคยทำไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นไปทำบนรถตู้ แต่วันนี้นะคะพิเศษมากๆเพราะว่าเมย์จะมาทำบนรถของเมย์เลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อรถมาก็คือยังไม่เคยทำ challenge นี้เลยอะแล้วรถของเมย์ก็น่าจะมีความท้าทายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีขนาดเล็กกว่ารถตู้เยอะเลย ก็อาจจะทำอะไรลำบากนิดนึง ก็จะเพิ่มความ challenge ให้เราไปอีก และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ วันนี้เราจะใช้ชีวิตตามคนดูด้วยนะคะ คือให้คนดูอะโหวตเข้ามาว่าอยากให้เราทำอะไรบนรถบ้างนะคะ เพราะเราก็แบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วช่วงนี้คือแบบว่างมากนะคะ ไม่ว่าคนดูจะให้เราแบบทำอะไรบนรถเราก็จะทำตามคนดูทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเมย์ไม่ได้มาทำ challenge นี้คนเดียวค่ะ แต่เราอะไปลักพาตัวผู้หญิงคนนึงมานะคะ ให้มาทำ challenge กับเรา ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าว่าคนคนนั้นจะเป็นใครกันนะคะ ไปตอนนี้ก็คือร้อนมากๆเลย เมย์ว่าวันนี้หน้าเมย์จะต้องดำแน่ๆเลย เพราะว่าอยู่บนรถในประเทศไทยทั้งวันอะรถที่เราจะไปใช้ชีวิตกันในวันนี้นะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะ ลูกรักของเมย์เอง นี่เย่ ซึ่งตอนนี้นะคะ คนที่เราลักพาตัวไว้ก็อยู่บนรถนะคะ นี่ฝาแฝดของเราน้องผ้าแพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องผ้าแพรก็จะมาทำภารกิจไร้สาระกับพวกเรา <laughs> ถ้าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถกันเถอะเพราะเราก็ร้อนเนาะไปปิดประตูกัน
โอเค
โอเคทุกคนก่อนที่เราจะออกไปกันนะคะ เราก็ต้องทาครีมกันแดดก่อน เพราะว่าน่าจะต้องตากแดด ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกับน้องแพรแล้วนะคะ น้องแพร นี่คือตากล้องของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะบอกกติกาวันนี้ก่อนนะคะ เราจะห้ามลงจากรถเลยนะแพร เราจะต้องใช้ชีวิตบนรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ในกล่องเนี้ยด้วยกันสามคนทั้งวันน่ะ ห้ามไปไหนทั้งสิ้น
แล้วถ้าหนูหิวอ่ะ
ถ้าหิวก็ต้องกินบนรถกินบนรถ
กินบนรถ
อืม
ทำได้จริงเหรอ
นั่นดิพี่ก็ถามตัวเองอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้ไหม ตอนนี้นะเมย์ก็ได้โพสต์ลง story ไอ จี ไปแล้วนะคะว่าเพื่อนๆใน ไอ จี อยากให้เราทำอะไรกันบ้าง นี้พวกเราสองคนก็จะมาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนรถนะคะ ใครอยากให้พวกเราทำอะไรนะ ก็เขียนไว้ในกล่องนี้เลย อืม ซึ่งก็มีคนเริ่มทยอยตอบกันมาแล้ว เขาบอกว่าให้เราหอมแก้มน้องแพร เก็บไว้ท้ายคลิปแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเราขอเลือกก่อนนะว่าเราจะเอาอะไรก่อนอันแรกนะคะ โอเคค่ะทุกคนเราได้ผลสรุปนะ อย่างแรกที่เราจะไปทำก็คือไปตามหาร้านหมูปิ้งนะคะ เขาบอกให้เราไปซื้อหมูปิ้งจากในรถไม่รู้จะเจอเปล่าร้านหมูปิ้งแถวเนี้ยเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะเราก็เหมือนเห็นร้านหมูปิ้งอะนะ เราก็กำลังจะยูเทิร์นไปซื้อหมูปิ้งนะคะทุกคนเหมือนเราจะเจอร้านหมูปิ้งแล้วจริงปะเนี่ย
ขอเก็บร้านอ่ะ
ไหนให้แพรถามเขาว่าเปิดอยู่เปล่า
ปิดแล้วใช่ไหม
ใช่ผิดแล้วค่ะ
พี่ขายอะไรอะคะ
อ๋อ
ไข่ไก่ย่างส้มตำค่ะ
อ๋อน้องหมู
อ๋อ
โอเค
ปิ้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ร้านหมูปิ้งเก็บไปแล้วนะคะ เราไม่ใช่หมูปิ้งได้เป็นไก่ย่างส้มตำ เมื่อกี้มีคนบอกว่าเปิดรถแล้วก็ตากแดดหนึ่งชั่วโมง มีน้องๆ request เข้ามานะคะ บอกให้เราตะโกนว่าหนูสวยกลางถนน
อ่ะเริ่มที่แพรก่อนละกัน
หนูสวย
อุ้ยดีมาก
ดังมากเฮ้ยยอมแพ้แล้วอะยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้วหนูสวย
เน่ เลิศ challenge สำเร็จ
อายอ่ะ mission complete อัน
Mission complete
พี่โยไม่โดนเหรอ
อ้าวพี่โยหนูหล่อไหม
อ่ะพี่ไม่เกี่ยว
โอเคทุกคน อันต่อไปที่มีคน request เข้ามานะ เขาบอกว่าให้เราสองคนอะแข่งกันสั่งอาหารผ่านแอป แล้วก็ดูว่าของใครจะมาถึงก่อนกัน แล้วก็สั่งที่เราอยากกินก็ได้ ตอนนี้ก็แบบเที่ยงๆเราก็หิวเหมือนกัน เฮ้ยรีบสั่งก่อนเดี๋ยวแพ้แย่งเราต้องปักหมุดที่ไหนเนี่ย
เอาอะไร
ปักหมุดที่ลานจอดรถอะเพราะว่าเราออกจากรถไม่ได้ เฮ้ยเมย์ไม่รอแพ้แล้วเมย์กดสั่งเลยดีกว่า
อุ้ยมีแต่สี่กิโลเมตรอ่ะ
สั่งแล้วสั่งแล้ว เย้สั่งแล้วของเมย์มาก่อนชัวร์
ยังเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินอะไรอ่ะ
พี่ว่าแพ้ยอมแพ้เหอะเอาจริงวะ
ไม่ยอมแพ้ค่ะทุกคน
เนี่ย LINE MAN เราจะโผล่มาแล้วเนี่ย
มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะทุกคนที่ของเขามาก่อน อันนี้แล้วกัน LINE MAN สั่งยังไงอ่ะ
ก็เลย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 
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วไหนไหนไหนดูหน่อย
ทุกคนว่าของใครจะมาก่อนกันนะ
เออคิดว่าของใครอ่ะของเมย์ตอนนี้เขาบอกว่ารอสิบห้านาทีแล้วของแพร
แพ้สั่งอะไรอ่ะ
สั่งน้ำ
ของแพรยังไม่ขึ้นเลยว่ารอกี่นาที
น้ำอาจจะเร็วกว่าวอฟเฟิลก็ได้นะ
ทุกคนเรามีกฎพิเศษเพิ่มเลยนะคะถ้าใครที่แพ้นะคะจะต้องลุกขึ้นไปเต้นที่แถวหลังแบบลุกขึ้นแล้วก็เปิดเพลงเต้นโชว์เลยแบบยืนขึ้นเลยอ่ะ
ทุกคนว่าจะเป็นใคร
เออทุกคนคิดว่าจะเป็นใคร
ต้องไม่ใช่เขาอยู่แล้วทุกคนจริง
แม้ว่าแพ้โดนแน่ๆแพ้กดสั่งทีหลังอ่ะ
แพ้โดนแน่ พี่เมย์หนูว่าพี่เมย์ทำไมพี่สั่งก่อนนะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะต้องโดนลงโทษจะเป็นเมย์หรือจะเป็นแพรนะคะไปดูกัน
คนคนส่งก็งงว่าแบบเอ้าปักหมุดอยู่ที่ที่เราสั่ง
ระหว่างที่เรารออาหารมานะคะเราก็จะมาทำอีก challenge หนึ่งคือเขาบอกให้เราเต้น TikTok บนรถแพรเราจะเต้นได้ว่าปกติแพรเต้น TikTok ที่ไหน
ที่บ้านไม่ก็
ที่พื้นดิน
อืม แต่ไม่เคยที่รถเลย
ผืนดิน
ไม่เคยเต้นบนรถ
ใช่
นี่เป็น challenge ใหม่สำหรับ TikToker พิสูจน์ความเป็น TikToker ในตัวเราอะ
LINE MAN มาแล้วทุกคน
ว้าวต้องบอกเขา
ปิดเบอร์นิดนึง
เฮ้ยทำไมของแพรมาเร็วจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะของเมย์เขาลืมโทรหรือเปล่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงลานจอดรถนะคะ
ร้านจอดรถเควิเลตเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งใกล้ๆเคอรี่ค่ะพี่
ใกล้ๆเคอรี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวผมกำลังเดินไปนะครับตอนเนี้ย
โอเคค่ะ
เฮ้ยทุกคนของแพรมาแล้วอ่ะพี่ว่าแพรยอมแพ้เหอะ
ยอมแพ้เหอะ
เอาจริงวะ
มาแล้วทุกคนชนะ
สั่งทีหลังแต่ได้ก่อน
ใช่ชนะ
งงมากของเมย์มันยังขึ้นสิบห้านาทีค้างมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วอะ <laughs> อยากกินแล้วอะเขาบอกว่าเขาเพิ่งถึงตรงร้านอาหารอะ อยากกิน นี่มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แพรสั่งอะไรมา
น้ำส้มยูซ
น้ำส้มู น่ากินน่ะไหนลองแรปดิอ๋อคนละแรป
ของพี่เมย์ยังไม่มาเลยนี่ก็แบบกินโชว์เลยละกัน
เฮ้ย
อ่ะตอนนี้ก็ได้ผลลัพธ์แล้วว่าเมจิต้องโดนลงโทษ
เฮ้ยอย่างนี้เมย์ก็แพ้ดิเมย์ก็ต้องขึ้นไปเต้นเหรอไหนแพ้กินยั่วสิ
อืม
โอ้ยอยากกินนะไม่น่าซ่าเลยไม่น่าสั่งวอฟเฟิลแล้วก็ถังทั้งน้ำทั้งวอฟเฟิล
เอาน้ำด้วยเหรอ
สั่งทุกอย่างเลยอะสั่งเฉาก๊วยด้วย
อ่า
อดเลยอะ
A few minutes later.
ตอนนี้ของเมย์พี่เขาก็โทรมาแล้วนะคะฮัลโหลค่ะ
ลานจอดรถใช่ไหม
ใช่ค่ะพอดีหนูออกจากรถไม่ได้ค่ะ
พอดีหนูออกจากรถไม่ได้ค่ะ
บอกเขาทำไมวะ เขาคิดว่าเราโดนลักพาตัวปะ
มาแล้ว ขอบคุณครับ
เย้ได้แล้วนะคะแต่เราก็แพ้น้องผ้าแพรอยู่ดีอะ เรามีน้ำใจนักกีฬาถึงเราจะแพ้ก็เถอะเราก็แบ่งปันเขาแยกน้ำแข็งมาให้เราด้วยทุกคนเราก็ต้องเทใส่รถเราก็คือเละมากๆตอนนี้อันนี้ก็คือได้เหมือนทำอีก challenge ที่เขาบอกให้เราทำอาหารบนรถเลยอะใส่เฉาก๊วยลงไปนะคะ นี่มันมีบุกๆด้วยอะพี่โอ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยนะคะโอเคเล็กน้อยค่ะตามด้วยนมสดนะคะเพื่อ กลายเป็นเฉาก๊วยนมสดปิดฝาเสร็จแล้วเราก็กินได้นะคะกินนมก็ อืม อืมแต่อันนี้อร่อยสุด ถึงแม้เราจะต้องเต้นแต่เราก็ขอแค่ได้กินของอร่อยก็พอทุกคนคือว่าเราสามารถออกมาข้างนอกได้แต่ว่ามือเราจะต้องแตะส่วนใดส่วนหนึ่งของรถไม่ได้เปลี่ยนกฎอันนี้คือเรื่องจริงเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องโดนลงโทษใช่ไหมแพรเดี๋ยวเมย์จะไปยืนเต้นตรงนี้นะคะแพรเลือกเพลงให้หน่อยคือเดี๋ยวเราจะเต้น TikTok กันตรงนี้เลยตื่นเต้นอะเขินอะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลยไม่ค่อยมีเลยอันนี้คือผู้ชมบนรถนะคะกำลังรอเราดูเต้น TikTok อยู่
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on
อุ้ยน่ารักมากบอกเลย
Mission ต่อไปนะคะ เราสองคนจะไปขอเบอร์ผู้ชายกัน
เดี๋ยวเราไปขอเบอร์เขาเลยเนี่ยข้างหน้า
ไหน
ขอเบอร์
เออขอเบอร์
น้องคะขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมมีแฟนแล้วเหรออ๋อมีมีแฟนยัง
มีแฟนหมดแล้วคุณคุณนะพี่
มีแฟนหมดแล้วเหรอน้องๆมีแฟนหมดแล้ว
มีแฟนหมดแล้ว
คนนี้โสดครับพี่คนนี้โสด
โสดเหรอ
นี่นี่คนนี้โสดคนนี้ก็โสด
ไม่โสดแล้วเหรอ
อะไรเยอะ
โอเคขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
เอาไม่สำเร็จเหรอ
น้องเขาบอกมีแฟนแล้วเขาไม่ให้
ถ้าตรงไปสุดแล้วเลี้ยวซ้ายจะเป็นมปลาย
มปลาย ไปแล้วเมื่อกี้บอกนะเมื่อกี้คือน้องมต้นเขามีแฟนหมดแล้วพี่โอภารกิจการขอเบอร์ขอไลน์ของเรา fail ไหมคะ fail ตั้งแต่ที่เขาบอก
ตอนแรกนึกว่าจะสำเร็จแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องหนี
ไปไหนอะ น้องอย่าเพิ่งหนีพี่ น้องหนีพี่เหรอ หนูเขิน โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายน้องเขิน สรุปวันนี้ไม่ได้แฟนแล้วแหละไปกลับบ้าน เขาบอกเขามีแฟนแล้วอะ
แฟนกันหมดแล้วด้วยทุกคนเลย
ภารกิจของเราในการขอเบอร์ขอไลน์ของเรา fail นะคะ ไม่มีใครให้เบอร์เราเลย
แล้วก็กำลังจะขับออกจากวัดภารกิจต่อไปคือ
ภารกิจต่อไปคือ
หอมแก้มน้องผ้าแพร
อุ๊ย
อุ้ย
เขินเลยนะเนี่ย
ว่าจริง
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ดึกมากๆแล้วอะแบบสี่ทุ่มแล้วนะคะ เราก็จะส่งผ้าแพรเข้านอนนะ เรามีอุปกรณ์ด้วยนี่ของผ้าแพรนี่คือผ้าห่มนะคะเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
แล้วก็ใส่หัว นี่ของเมย์ก็มีหมวกหมีด้วย
เดี๋ยวเมจิจะต้องทำ challenge ต่อไป
อะไรหรอ
คือหอมแก้มผ้าแพรส่งนอน
คือใน challenge เมื่อกี้มีคนส่งมาว่าให้หอมแก้มผ้าแพร
เขินอ่ะ
เอาเลยเหรอ
หอมแบบแม่ลูกอ่ะหอมแบบหอมให้ลูกนอนแล้ว
โอเค
โน
โอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะได้
อื
เฮ้ย
ม
อ่ะนอน
อ่ะนอนนะลูกนอนนอนโอเคส่งว่าแพ้เข้านอนแล้วเราก็จะเข้านอนตามเพราะมีคนบอกให้เรานอนดีนะที่มีคนส่งมาว่าให้เรานอนเมื่อคืนนี้เราไม่ได้นอนอ่ะ
นอน ใช่
นี่ผ้าแพรนอนมากี่ชั่วโมงเมื่อคืน
สามชั่วโมง
เมย์นอนมาห้าชั่วโมงค่ะ
ทำไมนอนกันน้อย
รวมกันเป็นแปดชั่วโมงพอดีเลย
แปดชั่วโมงพอดีเลยใช่
อ๋อโอเคสุขภาพดี
คนถ่ายไม่ได้นอน ไม่ปิดหลังคาได้นอนเลยอย่างเงี้ยดูดิ ถ้ามีอะไรหล่นลงมานะคะ ก็ตามนั้นฝันดีนะคะทุกคน
ฝันดีนะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนก็ challenge การใช้ชีวิตของเราบนรถหนึ่งวันก็เป็นประมาณนี้นะคะอ่าดูน้องแพรน้องแพรหลับไปแล้ว หลับจริงแบบไม่ใช้การแสดงทั้งสิ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ